สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มือนี้แหม่มพาโชคเดินทางมาที่วัดพระอาจารย์โต้งค่ะ มาตามหาแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์โต้งกับเขาเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าแอดบ่ได้มาติดตามงวดนี้ก็เลยถือโอกาสมาติดตาม แนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดพระอาจารย์โต้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางตัวเลขจากทางช่องค่ะ ค่ะหันจากใดก็ไม่ไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันค่ะ พี่น้องตามแม่มาค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์
ครับเจริญพรเด้อโยมแม่
ค่ะ สาธุค่ะ
มาตามตัวเลขเนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เพิ่นบ่ได้มานำอันนั้นเนาะแม่
อาจารย์
เอาวางลงกันได้แม่
ลืม
งวดเมื่อกี้ <laughs> งวดเมื่อกี้มันบ่ได้มาตามตัวเลขค่ายากเนาะ
ค่ะ
พูดถึงว่างวดเมื่อกี้นี่ก็เขามันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างล่ะแม่
ค่ะ
เขาเลขคำนวณเอ่อเขาคำนวณเก้าห้า
ค่ะ
บนแล้วก็เขาเลขฝันฝันว่าว่าลูกฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้งวดเมื่อกี้นี่เขียนให้แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
แม่นตัดเลนก็แปดสองเก้าสอง
ค่ะ
เนาะมันก็เข้าเก้าสองอยู่เขาทั้งบนทั้งล่างแต่มันเพิ่นซื้อบ่ได้แม่งวดเมื่อกี้นี่เป็นเลขเลขกันเลขอั้นผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่งวดนี้ก็กันว่าพูดถึงว่าปีใหม่กันว่าเลขคำนวณนี่ลูกคำนวณมานี่ก็ก็ตั้งแต่โดนเติบแล้วล่ะตั้งแต่ปีเมื่อกี้พุ่นน่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็พลาดน้อยพลาดอยู่สามงวดที่ว่ามันพลาดคำนวณมาหลายงวดแล้วบัดนี้ก็ว่าคำนวณมามันจะได้บนสี่คู่
ค่ะ
ล่างสี่คู่ของอันที่ว่าเคยคำนวณมาแต่งวดเมื่อกี้มาปีใหม่มานี่มันได้บนบนสี่คู่ล่างสองคู่
ค่ะ
มันเป็นที่ว่าแปดแปดที่ว่าที่จริงมันจะได้สี่คู่บนสี่คู่ล่างสี่คู่
ค่ะ
แล้วบัดนี้ มางวดเมื่อกี้มันได้บนสี่คู่ล่างสองคู่แต่บัดมางวดนี้แฮ่งแปลกกว่างวดเมื่อกี้อีก
ค่ะ
คล้ายๆว่าว่าคล้ายๆบนล่างตัวเดียวกัน
ค่ะ
ที่ว่าคำนวณออกมาแล้วเป็นตัวเลขตัวเดียวกันแค่กลับกันซื่อๆและไว้ว่าได้บนสามคู่ล่างสี่คู่
ค่ะ
และจะมีเลขฝันเลขฝันนี่ก็เพิ่งอ่ามีสองช่องเอาไปมื้อเช้านี่แหละแม่ก็เป็นช่องที่สาม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านั่นช่องหมู่โยมพ่อหลายๆเพิ่นก็ยังได้พากันได้เลขสามตัวอยู่
ค่ะ
เลขสามตัวนี้เป็นลูกเอ่อนั่นพ่อกุดแห่มาเขียนให้
ค่ะ
เขียนให้ในความฝันแต่งวดเมื่อกี้นี่บ่รู้ว่าเป็นพ่อตาทิพย์หรือพ่อกุดแห่เพราะว่าเพิ่นมาในอีกร่างหนึ่งของเป็นรูปของผู้เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้ชายมาเขียนให้ มาเขียนให้งวดเมื่อกี้นี่เขียนให้แปดเก้าสอง
ค่ะ
มันเป็นเก้าเก้าสอง งวดนี้ก็ฝันว่าอันนี้บ่แม่นผู้เฒ่าผู้ใดแต่เป็นในมาในร่างของพ่อเรา มาเขียนให้สามตัว
ค่ะ
ของงวดนี้จะจะมีเลขที่ว่าของ อันนี้คือตัวเลขแม่
ค่ะ ตัวเลขของงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นตัวเลขของงวดนี้ของ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะแพนกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ข้างบนครับ ข้างบนจะเป็นเลข เลขคำนวณแต่จะเป็นคำนวณที่ว่า
ค่ะ
แปลกที่ว่าบนล่างมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วไว้ว่าทั้งเลขฝันเลขคำนวณน่ะ มันเป็นตัวเดียวกันหมดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อยู่ในนั้นมันบังเอิญตรงกันโพด
พระอาจารย์โต้งค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเป็นเลขคำนวณเขาเนาะค่ะเนาะ
ครับเข้าบนเข้าเก้าห้า
ค่ะ เขาเก้าหาเนาะค่ะ
แม่นเลขล่างอะเข้าเก้าสองเลขฝัน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เน้นสามโตไปที่ สามเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามเจ็ดห้าเป็นเลขเอ่อขันว่าพอเรามาเขียนให้
ค่ะ
มันเป็นตรงกับเลขคำนวณพร้อมเลยนี่แม่
ค่ะ
เห็นบ่เลขคำนวณบนเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดล่างกันมาเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดคือกัน
ค่ะ ค่ะ
มันมันเลขตัวเดียวกันเบิ่งอยู่นี่แม่
ค่ะ
ที่ว่าเก้าหนึ่งนั่นมอเตอร์ไซค์เมื่อวานนี่เอ่อยังจำน้องออได้อยู่เนาะ
ค่ะ
น้องออที่ว่านั่นเอ่อพอตาทิพย์เรามาเทียม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กันมาเมื่อวานนี่ล่ะมาถามข่าวเพราะว่าลูกไปฉีดวัคซีนมาก็เลยไข้ก็เลยว่าจะเฮ็ดขันน้ำมนต์เลยบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
เราก็เลยมาถามข่าวกันพอเลยเราเลยมาเทียม ก็เลยถามถามพอตาทิพย์เมื่อวานนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
พากันนั่งถามกันกับโยมหลายคนอยู่
ค่ะ
ถามว่าเลขที่ว่าลูกว่าไปนี่เขียนเขียนไปเนี่ยมันแม่นมันมีตัวออกของงวดจะมาถึงนี่บ่มันมีบ่พอถามถามพอตาทิพย์เราเมื่อวาน
ค่ะ
แล้วเราก็ว่ามี เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นที่ว่าเอ่อ
ซึ่ง
มันบ่แม่นเลขฝัน ที่ว่าเก้าหนึ่งที่ว่าลูกเขียนนำเลขฝันนั่น เอ่อเป็นเลขที่ว่าพอตาทิพย์เราออกมาเมื่อวานนี้เก้าหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วมันตรงกับเลขคำนวณพร้อม
อ๋อ ค่ะ บังเอิญมาตรงกันกับเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
แม่น แต่ว่า
ค่ะ
เว้าอยู่นี่เป็นเลขที่ว่าตรงกันหมดเลยทั้งนั้น
อืม ค่ะ เป็น เป็นเรื่องที่แปลกนะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
บังเอิญมาตรงกันกับ
ตรงกับเลขคำนวณพร้อม
คำนวณค่ะพี่น้อง
และคำนวณนั่นงวดนี้บนล่างเป็นตัวเดียวกันบัดนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบังเอิญตรงกันทั้งเลขคำนวณทั้งเลขฝันของพระอาจารย์ค่ะพี่น้อง
แม่น
ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็เน้นไปที่สามเจ็ดห้าสามตัวนะคะพี่น้องสองตัวเพิ่นก็เน้นไปบนเน้นที่เก้าหนึ่งล่างเน้นที่เก้าเจ็ดค่ะพี่น้อง
แม่น ที่ว่าลูกจะสี่เหลี่ยมไว้ให้คือว่าลูกมักลูกมักแล้วลูกเน้นงวดเมื่อกี้ลูกก็เน้นให้อยู่เก้าสองก็ได้
ค่ะ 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 เสียดายแอดบ่ได้มาตามให้พระอาจารย์งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดกับมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเดินทางมาตามของพระอาจารย์ให้
ครับ
เอฟ ซี ได้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง เก็บไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์เพิ่นเน้นไปเลขฝันสามเจ็ดห้าเม็ดเดียวค่ะพี่น้อง ซึ่งเลขคำนวณพระอาจารย์เพิ่นเน้นไปที่เก้าหนึ่งบนเก้าเจ็ดล่างค่ะ บังเอิญเลขคำนวณกับเลขฝันตรงกันค่ะพี่น้อง เป็นความบังเอิญหรือว่า หรือว่าจังใดค่ะพี่น้อง
แม่น และและเลขเลขคำนวณนี่มันมันจะน้อยนักน้อยหนาที่ว่าลูกคำนวณมาจะตรงกันแบบนี้แหม
ค่ะ
มันจะมันจะบ่เป็นแบบนี้นี่แหละงวดที่สอง
ค่ะ ค่ะ
งวดที่สองกันว่างวดงวดเมื่อกี้อ่าที่ว่าลูกว่าไปของงวดเมื่อกี้นี่นะเลขคำนวณ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่ามันเข้าเก้าห้า
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งของงวดเมื่อกี้นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งงวดเมื่อกี้มันเข้าเก้าหาเป็นเลขคำนวณของพระอาจารย์ค่ะ ให้เบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ
แม่น
พี่น้องเด้อ ค่ะ นี่ค่ะ
เพราะว่าคำนวณมามันจะได้บนสี่คู่ล่างสี่คู่แต่มันแปลกปีใหม่มานี่มันมันอ่าลูกคำนวณมาได้เป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จั่งที่ว่าสูตรเก่านั่นแหละ
ค่ะ นี่เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ซึ่งเลขคำนวณพระอาจารย์เพิ่นเข้าเก้าห้าค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นงวดนี้บานค่ะ พี่น้อง ค่ะ
เลขฝันลูกบ่ได้เขียนลงในของงวดเมื่อกี้ในแผ่นนั้นลูกบ่ได้เขียนลงซื่อ
ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์บ่เขียนเบอร์โทรไว้ให้นำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนเบอร์
อ๋อ อ๋อเขียนเขียนก็ได้นะ
เขียนเบอร์โทรของพระอาจารย์
อ่าเขียนทางเขียนทางใต้ก็ได้
ต่อต่อนี่ค่ะทางใต้นี่เนาะค่ะเนาะ
แม่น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 
เบอร์เบอร์หยังคะพระอาจารย์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
สองห้าหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ดสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่กับเบอร์โทรของพระอาจารย์เด้อค่ะทางใต้นะคะ ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับพระอาจารย์หรือว่าอยากจะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างศาลาพระอาจารย์กะ
อ๋อ แม่น เดี๋ยวกำลังสร้างกุฏิแม่
ค่ะ
สร้างกุฏิ
ค่ะ พระอาจารย์ก็กำลังสร้างกุฏิยังบ่แล้วอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ ประตูประตูโค้งก็ประตูโค้งก็แล้วแล้วประตูโค้งก็ได้ประตูโค้งพากันเฮ็ดแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่กุฏิแล้วก็โอ้หลายอย่างแม่ลูกจะเฮ็ดก็ได้แต่มันขาดปัจจัยก็ยังว่านั่นแหละถ้าอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมทำบุญก็ผ่านทางช่องแม่มาก็ได้ผ่านแม่มาก็ได้เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ พูดคุย
หรืออยากโทรมาหาลูกก็ได้
ค่ะ เอ่อ สะดวกก็ก็คือโทรตะสายตรงหาพระอาจารย์ได้เลยค่ะพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ก็ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พูดคุยกับพระอาจารย์หัดซอยเฮ็ดซอยสร้างศาลาพระอาจารย์สร้างยังบ่เสร็จค่ะพี่น้อง ซึ่งยังขาดปัจจัยหลายอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ท่านใดมี
นี่ลงมือเองนะแม่ลงมือกับไทบ้าน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดอ่าคอยเฮ็ดไปถ้าถ้าไทบ้านมาจั่งซี้ก็ได้
ค่ะ
เพราะเพิ่นก็ยากเวียกยากงานโยมเพิ่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าจ้างสร้างมันก็ขาดปัจจัยคือจั่งว่านั่นล่ะก็จ้างตามยกร่างวางโครงว่ามันบังเอิญตรงกับพ่อเลาเขียนให้โพด
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเลขบ่หลายตัวพร้อมนี่เนี่ยเบิ่งทรงคือจั่งเขียนหลายแต่มันเป็นเลขตัวเดียวกันเลขกลับซื่อๆ
ค่ะ เบิ่งเบิ่งเหลียวเบิ่งหลาย แต่ว่าเลขบ่หลายค่ะพระอาจารย์
มันเป็นเลขตัวเดียวแต่กลับคล้ายๆว่าเป็นเลขกลับให้ซื่อๆ
ค่ะ
ลูกบ่ได้กลับดอกลูกคำนวณมามันได้แบบนี้นะมันมันกลับกลับให้อัตโนมัติเลยตั่วสามตัวนั้นพากันนั่นตัดหกประตูไว้ก็ดีหรือตัดเลนนำก็ดีเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแต่ว่าเก้าเจ็ดเดี๋ยวนี้ซื้อได้บ่บุเดี๋ยวนี้เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดห้านี่พิจารณาเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่
ค่ะ
ลูกก็อยากให้ถือกันทุกคนอยู่ดอก
ค่ะ
จะได้พากันมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ก็สิได้มาทานมากินทำบุญทำทานเนาะ
ค่ะ ขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ ค่ะ
อ่าๆขอเจริญเจริญสมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่เอฟ
ขอบคุณค่ะ สาธุพระอาจารย์สาธุค่ะ
ซี แอดมินก็ได้เนาะสาธุสาธุ
ค่ะ